สวัสดีครับทุกคนครับ TheNaT Official ครับ วันนี้มาที่ไบเทคบางนาครับ ผมมางาน Commart ครับ Commart Game On 2022 ครับ ต้องบอกว่าเป็น Commart ปลายปีของปีนี้นะครับ ก็จัดที่ไบเทคบางนานะครับฮ9899 ตั้งแต่วันนี้วันที่ 24 ครับ 24 25 26 27 4 วันครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ ก็ใครว่างๆ หรืออยากจะมาหาสินค้าไอทีก็มาที่ Commart ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้ครับที่ที่ผมจะพาไปเพราะว่าหลายๆคนถามเข้ามาเยอะครับว่ามางาน Commart อยากซื้อ PROMATE ต้องไปตรงไหนครับ เดี๋ยวผมจะนำลายแทงไปว่าเดินไปตรงนี้เข้าซอยนี้ออกจุดนั้นเข้าตรงนี้มาที่บูธนี้แล้วจะเจอกับ PROMATE ครับ แน่นอนฮ9899 ผมเข้าทางที่ประตูฮ98 ดิ่งตรงเข้าไปคุณมองป้ายใหญ่ๆเลยครับ เพราะว่า PROMATE มีวางจำหน่ายอยู่ที่ JIB นะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเนี่ย ยัง ไปเลยดีกว่าครับ ทางนี้เลย มาถึงตรงนี้ครับ นะฮะ คุณเห็น JIB ใหญ่ๆ นะครับ เห็นป้าย JIB ใหญ่ๆ ตรงนี้ เขาจะมีโซนที่ชื่อว่าโซน Gaming Gear ดูป้าย Gaming Gear ไว้ครับนะฮะแล้วก็เข้าซอยที่เป็น Gaming Gear and Monitor ครับ ดิ่งตรงเข้าไปเลยครับ ระยะทางประมาณ 300 เมตร ไกลไป ผมว่าน่าจะมี 10 เมตร บูธอยู่ขวามือนะครับ ตามผมมาเลยครับ เมื่อคุณเดินมาถึงจุดนี้ แล้วคุณดูป้ายที่ชื่อว่า PROMATE แบบนี้ครับนะฮะเรามีสินค้าที่วางอยู่ตรงนี้ครับ นานาชนิดผมใช้ว่านานาชนิดเหมือนอยู่สวนสัตว์ยังไงงั้นนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นจุดวางจำหน่ายสินค้า PROMATE นะครับ คุณเข้ามาในโซนที่เป็น Gaming Gear แล้วก็มอนิเตอร์เดินเข้ามาปุ๊บอยู่ขวามือโปรโมชั่นครับในงานลดทุกชิ้นครับผมบอกเลย แล้วก็ไฮไลท์เลยครับนี่ ก็จะมีตัวที่เป็นตัวชื่อว่า Prime Blade C เป็นแท่นวางโน้ตบุ๊กแล้วก็มี hub ในตัวด้วย 9 in 1 ก็คือจะมีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆ ครบเลย คุณซื้อโน้ตบุ๊กไปวาง แล้วก็เสียบสาย Type C เข้ากับเครื่องก็สามารถใช้พอร์ตพวกนี้ได้ จาก 3,790 เหลือ 2,990 บาท แล้วก็ตระกูล hub ฮะรุ่นยอดฮิตของ PROMATE ที่เป็นในงาน Commart ต้นปีกลางปีเนี่ย โอ้โห ของไม่พอขายดีเอามาน้อย เอามาเยอะแต่ขายดี รอบนี้ผมตุนไว้เยอะครับ นี่ Prime Hub Mini นะครับราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1,590 บาทครับนะฮะแล้วก็ Prime Hub Pro 2,390 บาทนะครับจาก 2,890 Hub จะมี 3 รุ่นครับ มี Prime Hub Lite Prime Hub Mini แล้วก็ Prime Hub Pro ส่วนอะแดปเตอร์ต่างๆนะครับที่เป็นพวก Type C นะฮะก็จะมีตัวที่เป็นตัวนี้ตัวใหม่เลยนะครับนะฮะ Media Hub C3 คุณก็ได้เป็น Type C แล้วก็มี USB Type A 3 พอร์ตนะครับ มี HDMI ด้วยนะฮะ แล้วก็มีตัวแปลงอะแดปเตอร์จอครับ บางคนแบบว่าโน้ตบุ๊กเนี่ยเป็นพอร์ต HDMI แล้วก็ไป present งาน เครื่องโปรเจคเตอร์เป็นพอร์ต DVI คุณซื้อตัวนี้ไปเลยครับ 390 บาทสำหรับในงานนะครับ แล้วก็เป็น hub ตัวใหม่ครับ 10 กิกะบิตนะครับ โอนถ่ายข้อมูลในลื่นเปิดลื่นเปิดนะฮะ ก็จะเป็นตัว Snap Hub 4 รวมไปถึงตระกูลสายต่างๆนะครับ สาย Thunderbolt มี 2 รุ่นครับ เป็น Thunderbolt 4 นะครับ สาย Thunderbolt เนี่ยโอนถ่ายข้อมูลได้ ภาพได้นะครับ 4K 60 นะครับ แล้วก็เรื่องของ Power Delivery ได้ 100 วัตต์นะครับ มีทั้ง Thunderbolt 3 แล้วก็ Thunderbolt 4 ข้างล่างจะเป็นสายชาร์จครับ ไม่ว่าคุณจะใช้ Android ที่เป็น Type C C to C A to C แล้วมาถึงสาย Lightning A to Lightning C to Lightning นะครับ มีความยาวเมตร20 ความยาว 2 เมตร คุณต้องการความยาวแค่ไหน แล้วก็มีสีดำกับสีขาวให้เลือก ราคาเริ่มต้นในงานเลยนะครับ 300 บาท หรือ 280 บาทสำหรับสายที่เป็นความยาว 1.2 เมตร บางคนมีรถขับ ขับงี้ อยากชาร์จมือถือไม่ใช่ car charge ครับ มี 2 รุ่นครับนะฮะ มีรุ่น SCUT แล้วก็มีรุ่นไดเกียร์ 20 วัตต์ ก็คือ 20 วัตต์เนี่ยคุณสามารถชาร์จพวกแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กนะครับที่เป็น PD Power Delivery ได้นะครับ แล้วก็มีตัว demo วางโชว์ครับ มาดูของจริงได้นะครับ และอีกปัญหาหนึ่งที่เจอกันคือบางคนเป็นเกมเมอร์ซื้อคอมพิวเตอร์ในงาน Commart ไปนะครับ อย่างซื้อคอมเซ็ตไปอย่างเงี้ยหลังการ์ดจอ คุณมีแต่พอร์ต DP แต่จอที่บ้านของคุณเนี่ยเป็น HDMI สามารถซื้อสายแปลงแบบนี้ได้ ฝั่งหนึ่งจะเป็น Display Port อีกฝั่งหนึ่งจะเป็น HDMI เราก็มีเหมือนกันในงาน ราคาครับจาก 850 เหลือ 680 บาทอุ้ยวันนี้ลดไปเยอะนะเอาจริงๆนะฮะแล้วก็ HDMI ครับ มีครบทุกความยาวเลยตั้งแต่ 1.5 เมตร 3 เมตร 5 เมตรรวมไปถึง 10 เมตรนะฮะก็จะมีรุ่นที่เป็น 4K เป็น HDMI เวอร์ชัน2.0 ตัวนี้เนี่ยหลายๆคนถามเข้ามาก่อนมางาน Commart มี inbox เข้ามาถามว่าตัว 4K เนี่ยนะครับถ้าใช้ Full HD จะวิ่งกี่เฮิร์ตซ์โดยมาตรฐานของ HDMI 2.0 เนี่ยนะครับถ้า 4K ได้ 60 เฮิร์ตซ์เนี่ยนะฮะ Full HD จะวิ่งได้สูงสุดที่ 240 เฮิร์ตซ์นะครับ หรือบางคนบอกว่าอยากได้แบบ เฮ้ย ผมใช้จอที่มากกว่า 4K แล้วอยากได้แบบเฮิร์ตซ์แบบเต็มๆ ก็จะมีตัวที่เป็นตัว 8K นะครับ 8K ได้ 60 เฮิร์ตซ์เนี่ยก็จะรัน 4K ได้ 144 เฮิร์ตซ์แบบเต็มๆ ได้เลย ต้องบอกว่า PROMATE มีครบครับนะฮะรอบนี้เนี่ยเอามาครบทุกอย่างมีสินค้าตัวจริงให้คุณได้ลองจับได้ลองสัมผัสดูว่า feeling มันเป็นยังไง วัสดุที่ใช้เป็นยังไง แล้วก็รวมทุกอะแดปเตอร์ทุกสายนะครับอย่างที่บอกเลยสาย HDMI DP to HDMI Car Charger สายชาร์จ สาย Thunderbolt แล้วก็คอ iPhone ครับ ที่คุณใช้ Lightning แล้วคุณอยากต่อจอ หรือเล่น ROV เน็ต Wi-Fi ไม่แรง คุณอยากต่อสายแลนคุณเอานี่เสียบท้าย iPhone แล้วก็เอาสายแลนเสียบเข้าไป แล้วก็ต่อจอขึ้นได้ด้วย แล้วก็ชาร์จไปด้วยกันด้วย หรือจะโอนถ่ายข้อมูลผ่าน USB Type A คุณก็สามารถใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้นะนี่ก็เป็นตัวใหม่เหมือนกันที่วางจำหน่ายที่ JIB ครับ ราคาครับจาก 1,990 บาท เหลือ 1,590 บาทนะครับ หรือบางคนที่เป็นแบบใช้ iPad อยากใส่หูฟัง เพราะ iPad มันเป็นพอร์ต Type C เราก็จะมี C2 AUX ครับที่เป็น 3.5 มิลลิเมตร250 บาทครับคุณมาซื้อในงานได้นะครับมี 2 ฝั่งเลยจะมีฝั่งนี้นะฮะแล้วก็ฝั่งนี้แล้วเราก็จะมี สุดหล่อ PC หล่อๆยืนให้ข้อมูลอยู่ด้านนี้นะครับนี่ครับผมก็ส่งไปฝึกวิชาเรื่องของข้อมูล PROMATE เนี่ยนะฮะที่ดูไบเป็นออฟฟิศใหญ่ นะครับก็ไปศึกษาเรื่อง PROMATE มากัน30 ปีก็เลยมายืนอยู่ที่นี่นะครับล่าสุดน้องเพิ่งอายุ 22 <laughs> เอ้ย18สิ
18 18ครับ
เพิ่ง18แต่ไปศึกษามา30 ปีแล้วนะเพราะฉะนั้นในข้อมูลแน่น นะก็ฝาก PROMATE ไว้ด้วยนะครับหลายๆคนแบบอาจจะไม่คุ้นแบรนด์นี้นะครับจริงๆก็เพิ่งมาวางจำหน่ายในเมืองไทยประมาณสักปีกว่าๆแล้วนะครับแล้วก็เป็นแบรนด์ worldwide ที่วางจำหน่ายทั่วโลกนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของยุโรป อังกฤษสเปนโปรตุเกสคือที่เล่นฟุตบอลยูโรที่นั่นมีขายถ้าไล่ทุกประเทศเนี่ยผมจำไม่ได้บอกตรงแล้วก็ในอาเซียนเราก็จะมีที่เมืองไทยที่ฟิลิปปินส์ที่มาเลเซียแล้วก็โซนตะวันออกกลางมีวางจำหน่ายครับที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์รวมถึงที่กาตาร์นะใครดูฟุตบอลโลกเนี่ยไปกาตาร์สมมติคุณไปดูฟุตบอลโลกไปกาตาร์คุณเอามือถือถ่ายมือถือเต็มคุณก็ซื้ออุปกรณ์พวกนี้ที่กาตาร์ได้นะครับแต่ว่ามาเมืองไทยเนี่ยมาที่บูธ JIB คุณซื้อ PROMATE ได้เลยนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยสำหรับ PROMATE นะครับมีทุกอย่างให้คุณได้เลือกสรรบรรยากาศอื่นๆครับสำหรับในงาน Commart นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีไฮไลท์ตอนท้ายคุณก็ไปดูบรรยากาศกันได้ว่าคึกคักขนาดไหนสำหรับ Commart Game On 2022 นี้นะครับก็อย่าลืมครับมีตั้งแต่วันที่ 24 ถึง 27 นี้นะครับที่ไบเทคบางนาฮ9899 ครับวันนี้TheNaT Official ลาไปก่อนนะครับทิ้งท้ายไว้ด้วยไฮไลท์บรรยากาศสวยๆ งามๆสินค้าพรีเมียมกับงาน Commart ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ